สวัสดีค่ะ oovanda พาเที่ยวเจอร์ซี่นะคะ วันนี้ เราจะมาปลูกถั่วฝักยาวของเรารากเยอะแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ รากเยอะมากให้ดูค่ะ นี่ แช่ไว้ต้องเกือบ2 อาทิตย์อะค่ะ รากยาวเฟื้อยเลย เห็นไหม มีเกือบ100เมล็ดอะค่ะในเนี้ย เดี๋ยวจะวันนี้จะมาลง รังไข่เหมือนกัน รีไซเคิลมา เราจะมา จับลงเพาะชำในนี้ให้ดูก่อนนะคะ เราจะชำให้ดูแค่1ถาดก่อน ว่า เขาลงดินแล้ว เขาจะ โตเร็วกว่า ทิ้งไว้ในนี้ไหมนะคะ ก่อนอื่น เราจับเขาขึ้นมา เอารากลงนะคะ อย่าเอาแนวนี้ลงนะคะ เอารากลงนะคะ ใส่ลงไป เพราะว่า รากเขาจะต้องลงไปหาอาหารนะคะ เอามือกดนิดนึง ไม่ต้อง กดหมดนะคะ เอาแค่ ไม่ต้องกดเอาไปจมเม็ดนะคะ เอาแค่ให้เขา ลากลงไปพอนะคะ นี่เมื่อวานเราฝากไว้กับ ถาดมะเขือเทศนี่ ส่วนอันนี้เราก็ลงแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้เขาอยู่แค่นี้นะคะ กดแค่นิดเดียวเบามือเบามือ เดี๋ยวรากเขาหัก ค่ะ เห็นไหม เอาลงไปงี้นะคะ เห็นไหม เอาลงไปงี้นะคะ จะขอบอกว่า ตัว โอเองเนี่ย โอปลูกผักเนี่ย ก็ดู YouTube ด้วย ศึกษาเอาด้วยว่ามันควรจะเป็นยังไง มาบวกกับ อากาศของเราด้วยที่นี่ แล้วก็กับ ความสามารถของเราด้วย บอกเลยว่า ก็ไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกนะคะ ของการปลูก ผักถั่วฝักยาวพวกอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาลองทำดู แต่คิดว่าถ้า โอทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ ไม่ยาก ขอให้ ตั้งใจ อย่าขี้เกียจซะก่อนนะคะ ก็ เลือกเอารากยาวๆมาค่ะ โอ้ยอดใจรอไม่ไหวแล้วนี่ อยากกินตำถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี้เอามาทำ ตำส้มตำถั่วอร่อยมากค่ะ ที่นี่ไม่มีขายนะคะ มีแต่ถั่วของ เขาเรียกว่าอะไรนะ กรีนบีนเหรอ ของฝรั่ง มันก็ไม่อร่อยเหมือนของไทยอะ ของไทยเราอร่อยกว่า ตำส้มตำแซ่บค่ะ แซ่บหลาย แซ่บหลายๆเลย นี่ วันนี้จะ มาลงเพาะให้ดูนะคะ อ้าว ส่วนไอโรงเรือนหลักเสาที่ทำให้เขาขึ้นไปพันไปเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้แฟนทำให้นะคะ เรารอคนงานกิตติมศักดิ์ทำให้ คงจะทำแบบง่ายๆไม่ทำอะไรที่แบบมันเรื่องมากอะค่ะก็คงจะแค่ตอกหลักเสาลงไปเดี๋ยวตอนเราทำ หลักเสาให้เขาเลื้อยเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกรอบนึงนะคะวันนี้เรา เอาเขามาลงนี่ก่อนอุ้ย อย่าลืมนะคะเอา รากลงนะคะอย่าเอาหัวลง เอารากลงแล้วก็กดหน่อยๆพอกดหน่อยๆพยายามเลือก ที่รากยาวๆนะคะอันไหนรากยาวๆมาปลูกก่อน อันไหนรากไม่ยาวแล้วก็เอาไว้ก่อนให้เขา ได้รับความชุ่มชื้นอยู่ในนี้ไว้ก่อนนะคะเอารากยาวๆออกมา เย้ โอ้ยอยากกินส้มตำถั่วฝักยาว ตำถั่วฝักยาว โอเคค่ะ เป็นคนมือหนักนะกลัวบีบเขาแตกกลัวเขาตายเนี่ยเลย ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะคะ เอาทิชชู่ออกบ้าง โอเค ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยเขาดึงเอาปอกออกหน่อยนะคะเขาจะมีเขามีเปลือกไม่ใช่ปอกค่ะเปลือกมันจะสวมอยู่เงี้ยค่ะเอาดึงออกไปนะคะช่วยเขาหน่อย เขาจะได้มีรากออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเคฝังลงไปกดนิดๆ แล้วก็ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ พอเขามีเปลือกแล้วเขาจะรากเขาอุ้ยหล่นไปไหนคะ พอเขามีรากออกแล้วปอกเขาเปลือกเขาไปหุ้มเขาทำให้เขาออกมาไม่ได้เห็นไหมคะ เราดึงนิดนึงดึงค่อยๆดึงออกมาเห็นไหมคะมีรากออกมาแล้ว โอเคใส่ลงไป คิดว่าทุกเพื่อนๆทุกคนต้องทำได้ค่ะ โอ้ทำได้เพื่อนทุกคนก็ต้องทำได้นะคะไม่ยาก ช่วยเขาเอาเปลือกออกไป ใส่เอาลืมทำหลุม โอเค นะคะ เดี๋ยวจะปลูกให้ดู หนึ่งถาด เพราะว่าในนี้มันร้อนมากเลย มีอันไหนอีก โอเค นี่ โอ้ นี่นะคะปึ๊บปึ๋ม กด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  นี่นะคะเอาเปลือกออกให้เขาหน่อย อ่ะ อ้าว กด กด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  แล้วก็ เอาเปลือกออกให้เขาหน่อย ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ กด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  แล้วก็ นี่นะคะ เอาของเม็ดใหญ่ๆดีกว่า เม็ดเล็กๆเม็ดเล็กๆไว้ก่อน ขอเม็ดใหญ่ๆขอเม็ดใหญ่ๆนี่ใหญ่มาก นี่ครับเอาเปลือกออกให้เขาหน่อยเปลือกออกไปแล้ว ฝังลงไปเลย ถั่วนี่เขามีกลิ่นนะคะเนี่ยกลิ่นเขาหอมหอมหอม หอมแบบถั่วกลิ่นอ่อนๆนะคะ หอมแบบ นวลๆนุ่มๆไง เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถั่วเขาก็มีกลิ่นของเขา กลิ่นถั่วอ่อน กลิ่นแบบเด็กอ่อนอย่างเงี้ยเอาไปไหนละนี่นี่นี่ครับ ใส่ลงไปเลยปึ้มแล้วก็กดหน่อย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  โอเค นี่เอาเปลือกออกให้เขานะครับ เอารากลงไป กดหน่อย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  โอ้โหมันขึ้นเยอะเหมือนกันเฮ้ย ปั๊มหัวใจชึบ ใส่ไป กดหน่อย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  นี่นะคะ เอาละ ร้อนจริงๆ เอาเม็ดใหญ่ๆเอาเม็ดใหญ่ๆเอารากยาวๆก็ได้ค่ะอุ๊ นี่ค่ะเอาเปลือกออก เปลือกออกยัง ออกไปแล้ว กดหน่อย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  นี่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  เอาเปลือกออก ดูครับ จื้อ ใส่เข้าไป กดหน่อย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  นี่ค่ะ เอาเปลือกออกแล้วก็ กดลงไปหน่อยหน่อยหน่อย นะครับ เห็นไหมคะเนี่ยถ้าเราไม่เอาเปลือกออกนะรากเขาก็งอแทงเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเราช่วยเขาโดยการเอาเปลือกออกไป เดี๋ยวรากเขาได้ออกมาเองนะคะ ช่วยค่ะเนี่ยเดี๋ยวรากเขาก็ออกมาเองค่ะ ออกเอง ฝังลงไปกดหน่อยหน่อยหน่อย โอเค เดี๋ยว เอาทำแค่นี้ก่อนนะคะ อันนี้รากมันยาว อันนี้รากไม่ค่อยยาวแล้วเอาไว้ก่อน นี่เราได้แล้ว แล้วเดี๋ยว อีก 2-3 วันเรามาดูกันว่าต้นเขาจะโตขนาดไหนอะคะ แต่ขอบอกเลยว่า เวลา เราเอาเขามาลงเนี้ย ถ้าเขามีเปลือกช่วยเอาเปลือกออกไปเขาหน่อยนะคะ เขาจะได้ มีแรงมีกำลังดันขึ้นมานะคะ เพราะเปลือกมันเข้าไป ดันรากกับ ไม่ให้เขาขึ้นมาได้ มันจะทำให้รากเขาตีงอขึ้นไป วิ่งขึ้นชี้ฟ้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเปลือกออกให้เขานะคะ อ๋อ อันนี้ลืมเอาเปลือกออก โอเค แล้วข้อสำคัญก็คือเวลาปลูก อย่ากดนะคะ อย่ากดแรง เบาๆ ยงๆพอ แล้วก็กดแค่ให้รากเขาให้ต้นเขาพยุงอยู่กับต้นเวลาเรารดน้ำแล้วต้นเขาไม่ล้มอะค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ อยู่แล้ว เห็นไหมคะ โอเค เดี๋ยวเราเอามารวมกับ ผักสลัด นะคะ นี่ เอาไว้เงี้ยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวอีก 2-3 วันเรามาดูกันว่า มันจะต้นขนาดไหน ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย